สีแดงแรงฤทธิ์วันนี้วันวาเลนไทน์บอกแล้ว
ทำอะไร
ชาบูภูเขาไฟ
ชาบูภูเขาไฟค่ะอาม่า
งงมากงง มากงงคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
มีทั้งหมูทั้งกุ้งแล้วก็ทั้งชีสครับ จุ่มลงไปค่ะ หืมอยู่บ้านก็ทำกินเองกันได้นะฮะ อะไรกันครับเนี่ย วันวาเลนไทน์ไม่ต้องไปต่อคิวแย่งร้านอาหารครับ เพียงแค่มีเมียแบบนี้ฮะ
คืออะไรอ่ะเมื่อกี้บีบีพูดว่าอะไรคะ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
น้ำ
หนูเป็นอะไรครับเนี่ยหนูพูดอะไรครับ
น้ำ น้ำ
เอาน้ำอะไรเอามาเปิดน้ำให้อ๋อจะเอาน้ำปัดฝนนะฮะ
อุ้ยน้ำเป็นผล
อ่ะน้ำปัดฝนสวัสดีทุกคนนะครับพวกเราครอบครัวตัวบี้นะครับบาสบีบีแล้วก็เชฟบุ๊กไปไหนอ๋อเชฟบุ๊กลงไปซื้อของนะครับพวกเราไม่ได้ลงไปนะครับสวัสดีวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันลอยกระทงวันสงกรานต์ด้วยนะฮะ ไฟใหญ่ลอยกระทงสงกรานต์ไม่ใช่สิบสี่กุมภาก็เป็นวันวาเลนไทน์นะครับเป็นวันแห่งความรักนะครับยังไงก็ขอให้คนที่มีความรักนะครับรักกันยิ่งๆขึ้นไปนะฮะส่วนใครที่ยังไม่มีคู่นะครับก็ขอให้ได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนะครับแล้วก็จะบอกว่าวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พวกเราไม่ได้ไปไหนนะครับก็อยู่บ้านนะครับแล้วก็ทำงานกันเหมือนเดิมนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันก็เป็นเหมือนทุกๆวันเนี่ยเพราะว่าเราก็คิดว่าทุกๆวันเนี้ยเราก็มีความรักให้กันอยู่แล้วในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าวันนี้จะเป็นวันอะไร
เจ็บเจ็บเจ็บ
แต่นะฮะ
เจ็บเจ็บก็เจ็บเลย
จะมีเซอร์ไพรส์ให้แม่บุ๊กนิดนึง นิดเดียวเองทุกคนอย่าคาดหวังนะว่ามันจะยิ่งใหญ่หรือมันจะอลังการอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตั้งแต่เรามีลูกกันมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์อะไรกันเลยนะครับทำแต่งานนะครับยุ่งแต่งานแล้วก็ดูแลแต่ลูกนะครับอะไรที่เราเคยทำให้กันเราเคยเซอร์ไพรส์ให้กันตอนที่สมัยที่เราคบกันแรกๆตอนที่ยังไม่มีบีบีนะครับช่วงนี้เราไม่ได้ทำให้กันเลยนะฮะเพราะว่าเอาเวลาไปทุ่มให้กับลูกแล้วก็เรื่องงานทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะมีเซอร์ไพรส์นี่หน่อยนี่หน่อยนะฮะให้กับแม่บุ๊กนะครับแต่เขาไม่รู้นะเขาคิดว่าวันนี้วันวาเลนไทน์เราจะเป็นเหมือนทุกๆครั้งอ่ะจะบอกว่าอยากทำให้เขาบ้างแค่นั้นเองนะฮะส่วนเรื่องเมนูวันนี้เราจะทำอะไรนะครับเดี๋ยวรอแม่บุ๊กออกมาก่อนแล้วกันนะฮะเออทุกคนจะบอกว่ามันมีอยู่คลิปหนึ่งเฮียถ่ายทันนะถ่ายน้องบีไว้เขาทำหน้างอนไม่รู้สำหรับเราคิดว่าเขาน่ารักมากเลยเขาทำหน้าแบบเนี้ยอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ดูฮะ เฮ้ยทำไมทำหน้างั้นนะลูก อุ้ย เป็นไรบีบี อุ้ย ในคลิปนะฮะก็คือตอนที่ผมดุเขานะไม่รู้ไม่รู้ดุเรื่องอะไรอ่ะแล้วหน้าก็เป็นอย่างในคลิปนะฮะเราก็เลยเอาโทรศัพท์เพื่อมาถ่ายลงไปใน TikTok แล้วลงไปใน ไอ จี แล้วแต่ยังไม่ได้ลงให้เพื่อนๆได้ดูใน Youtube นะฮะก็เลยเอามาขึ้นให้ดูนะครับ มาแล้วค่ะแม่บุ๊กโอ้โหวันนี้วันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมใส่ชุดอย่างเงี้ยไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรให้นะไม่มีนะวันนี้
หัวใจ อ่ะแค่เงินโอนเข้าบัญชีก็พอค่ะ
อีกแล้วอะไรก็เงินเราอะ แต่เรามีเซอร์ไพรส์นี่ซื้ออะไรมาซาลาเปาให้บีบีใช่ไหมคะ
ใช่
บีบีมาเร็วมาม่าซื้ออะไรมาให้เร็ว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 
มาแล้ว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 นี่มามาซื้อมาให้ทำไงก่อนคะ จ้าก่อน จ้า
Thank you ก่อน
thank you
วันวาเลนไทน์นะครับขอฟอดหนึ่ง วันนี้จะทำอะไรคะ
ชาบูหมูภูเขาไฟค่ะ
นี่ฮะหมูแล้วมันจะเป็นภูเขาไฟยังไงอะมามะ
เดี๋ยวไปรอดูค่ะ
มีอะไรแปลกๆมาอีกแล้วทุกคนเราซื้อน้ำดำมานะฮะชาบูหมูภูเขาไฟ
กุ้งค็อกเทลจุ่มชีสค่ะ
อ๋อมีกุ้งค็อกเทลด้วยเหรอ
อะไรช้อนอ่ะ
เอาตรงนะตอนแรกก็ไม่รู้เขาทำอะไรหรอกแต่ได้ยินคร่าวๆแล้วว่าจะทำชาบูหมูสักอย่างนี่แหละนี่กุ้งค็อกเทลใช่ไหมคะจุ่มชีสด้วยโอ้ว้าวไม่พ้นชีสอีกแล้ววันวาเลนไทน์แล้วก็กินชีสนะครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
กลับมาแล้วทุกคนนี่ฮะโอ้โหสิวขึ้นกลับมาแล้วสิวขึ้น <laughs> นี่ทุกคนวันนี้อะไรนะ
ชาบูภูเขาไฟค่ะกุ้งค็อกเทล
กุ้งค็อกเทลจุ่มชีสโอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์วันนี้วันวาเลนไทน์บอกแล้ว โอเคนี่ฮะเดี๋ยวชาบูภูเขาไฟเนี่ยเป็นยังไงในความคิดเฮียก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะทำยังไงทำยังไงคะเริ่มแรกคะ
เอากระหล่ำซอยนะคะ
มันเกี่ยวอะไรกับกะหล่ำปีอะคะ
เอาไปทำเป็นฐานไงคะ
ว้าวว้าวว้า
ลงไปเลยนะ
ว เอาทำไปทำเป็นฐานเหรอ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาหมูแปะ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 ขึ้นไปอย่างนี้
อ๋อภูเขาไฟคือเอาหมูมากองขึ้นไป
อ่าอ่าใช่ค่ะ
ไอ้แล้วว่าคิดตั้งนานว่าชาบูหมูภูเขาไฟคืออะไรในใจคิดคือแบบโอ้มันจะมีอะไรพ่นไฟหรือเปล่าเฮ้ยมันจะมีแบบมีลาวาอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเอามาเรียงตั้งขึ้นไปให้สูงๆนะฮะความคิดดีเนาะแปลกๆดี
จะตั้งได้ไหมต้องรอดูก่อนนะคะ
ไม่มีอะไรที่มาม่าทำไม่ได้บอกเลยโดยเฉพาะวันนี้เป็นรูปหัวใจเนี่ยมันเกี่ยวกันไหม
นี่ป๊าป๊าเดี๋ยวมาทำก่อนนะ
เออไม่ฟังเลย <laughs> อ๋อนี่เหรอ
ใช่
ทุกคนฮะก็แค่หยิบหมูนะครับ
สไลด์แล้วก็แปะลงไป
แปะรอบๆเลยใช่ไหมคะแล้วให้มันสูงขึ้นมาเป็นภูเขาไฟเสร็จแล้วใส่น้ำอะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ วันนี้เราจะกินเป็นชาบูน้ำดำค่ะ
แล้วกุ้งค็อกเทลเนี่ยทำยังไงนะ
แบบนี้เป็นค็อกเทลไงคะ
โอ้โห
ก็ชื่อกุ้งค็อกเทล
นี่ทุกคนเรียงขึ้นไปแบบนี้เลยฮะ ได้ไหมสรุปมามะ
ได้ค่ะ
ภูเขาไฟนะ
นี่ไงคะ
ชัวร์นะฟูจิป่ะวันเนี้ย <laughs> ทำไมหัวเราะงั้นน่ะ
น่าจะเป็นม่อนดอยที่ไหนสักอันหนึ่งเหรอป๊า
ม่อนดอยเชียงใหม่เหรอ <laughs> มาม่าอู้เหนือได้ไหมอู้ให้หน่อยนะเวลาพูดกับป้าอู้ภาษาเหนือได้ไหม
ป๊าป๊าจะเข้าใจเหรอคะ
เนี่ยเดี๋ยวป้าจะพยายามเข้าใจเวลาพูดพูดภาษาเหนืออะไรเนี่ยเดี๋ยวถามอะไรมาพูดภาษาเหนือนะ
อ่ะ โอเค
ไอ้หมูราคากี่บาทคะ
แปดสิบห้าบาทเจ้า
วันนี้ใครจ่ายคะ
ป๊าป๊าจ่ายค่ะ
แล้วน้ำดำนี่คือเราทำยังไงนะฮะเราไม่ต้องเราไม่ต้องทำยังไงเลยใช่ไหม
วันนี้มันมีแบบเป็นซองสำเร็จเจ้า เอาผสมกับน้ำเดือดอย่างเดียว
ผสมกับน้ำเสร็จแล้วเดือดเลยกินได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วชีสกินยังไงคะ
ที่ก็เอาไปจุ่มกับในน้ำเลยค่ะ
ผมพูดได้แค่นี้เหรอครับภาษาเหนือ
พูดได้ทุกคำเลยค่ะ ถามมาได้เลยค่ะ
คือเขาเป็นคนพื้นเมืองเลยนะฮะของเชียงใหม่เลยนะเขาพูดภาษาเหนือแบบจ้อเลยเวลาเจอเพื่อนเขาเนี่ยคือเราฟังไม่ทันอะ
โอ้โหหวนเจ้าจะมาอย่างเงี้ยเจ้าอะไรอะไรนะ
โอ้โหเซอร์ไพรส์เราได้ดีมากเลยชาบูภูเขาไฟแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือเขาเรียงเป็นรูปหัวใจด้วยนะ
คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาจะเรียงแบบนี้มาทำไมทั้งทั้งที่เดี๋ยวก็ต้องเอาไปเรียงแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะใส่จานแบบนี้สวยๆมาทำไมอะคะ
เพราะว่าใส่ใจไงคะ
ใส่ใจได้เข็มมองจบเลยเรา
ภูเขาเริ่มเอียงแล้วค่ะป๊าป๊า
ภูเขาเอียงแล้วรีบทำเลยค่ะเดี๋ยวภูเขาพังค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมา
อีกนิดเดียว อ้าวอาม่าไปไหนมาวันวาเลนไทน์อาม่าไปไหนมา
มาเที่ยว
เที่ยวไหน
เที่ยวข้างนอก
ไปไหนบอกก่อน
นั่งรถไม่เอาของ
ไปซื้อดอกกุหลาบ
ไปไหนเอาดีไปไหนมา ไปหาไปหาแฟน
ไปไป โหยากมีเหมือนกันโหยากมีเหมือนกัน หาไม่มีหายาก
แม่มีแฟนใหม่ยัง
หาไม่ได้ หาไม่ได้
หาไม่ได้
ลูกไม่ให้
ทำไม
อะไรนะ
ลูกไม่ให้
เอาแน่นอนอย่าเพิ่งมีอยู่กับลูกก่อน
หาไม่มี
เอาดีๆนี่ไปไหนมา
ไปนู่นไปไปเกษมไปเอา
เสื้อผ้า
เอาของก็อ้วนมา
อ๋อ
ทำอะไร
ชาบูภูเขาไฟ
ชาบูภูเขาไฟค่ะอาม่า
งงมากงง มากงงคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร create อันนี้เขาเรียกว่า create แล้วกัน
ชีวิตนี้
ข้างบนต้องใส่อะไรเปล่า
ใส่ไข่ค่ะ
เอาแย่ใส่ไข่ด้วยมาเดี๋ยวมากินได้นะ นี่แล้วมีกุ้งด้วย กุ้งค็อกเทล
มามากินกุ้งก็ได้นะคะไม่อ้วนนะ
ได้ได้ เราเดินเล่นหน้าบ้านแป๊บ
อ่า เนี่ยเปิดเข้าไปทักทายหลานหน่อย
ทายอะไรล่ะเมื่อเช้าอุ้มกระป๋องนมออกมา
<laughs> ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้เล่าวีรกรรม
เอออะไร
ม้ากับแม่ยืนคุยกันข้างหลังบ้านแม่แม่ทำอะไรอยู่บุ๊กบุ๊กเก็บจานสักอย่างหนึ่งนะคะ
มีอะไร
ทอดเต้าหู้
เอาแม่ทอดเต้าหู้ทำกับข้าวให้บิวเสร็จแล้วทีนี้บีบีก็ไปเปิดตู้
อ่า
ตู้เย็นแล้วก็นั่งเลือกเขาจะเอาอะไรดี
เย็น
บอกระวังนะมัน
อ่าใช่
อ่าเป็นเรื่องเล่านะ
จะเอาขวดใหญ่
ใช่แล้วม่าก็หันมาบอกว่าบุ๊กระวังนะเดี๋ยวเอานมเป็นแกลลอนนั่นน่ะหก
แล้วเป็นไง
แป๊บเดียวถือรอบบ้านเลยจ้า
เหรอ ความป่ะ
ไม่ความหิวมาเนี่ยกระเตงกระเตงมามาม่า
อืม
พี่พี่จะกิน
<laughs>
ดื้อช่วงเนี้ยอุ้ยภูเขาไฟเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเป็นผัวที่ดีวันวาเลนไทน์ช่วยเมียทำ
มันไม่อยู่
ไม่มาต้องหักมันไป
อ๋อแบบเนี้ยค่ะ
ต้อง ต้องงี้เลย
โอเคป๊าป๊าทำให้หน่อย
กดหักมัน
นี่ป๊าป๊ามันลื่นลงมาค่ะทุกคนคะขอ how to ค่ะทำยังไงไม่ให้กุ้งลื่นลงมาคะ
ทุกคนชาบูภูเขาไฟ กุ้งค็อกเทลเสร็จเรียบร้อยครับผมเสียงปรบมือฮะ
อืม
นี่วันนี้วันอะไรคะ
วาเลนไทน์ค่ะ
วันวาเลนไทน์นะครับเรามากินชาบูภูเขาไฟ
ใช่ค่ะ
ใส่ไข่สองฟองแล้วก็กุ้งค็อกเทลชีสนะครับจิ้มกับน้ำจิ้ม
ใช่ ใช่ อันนี้น้ำจิ้มงาค่ะส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มพอนสึค่ะ
เย้ โอเคมาแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ทำอะไรอ่ะ อุ้ย มาไปซื้อที่ไหนมา
วันวาเลนไทน์ไง
ไปซื้อที่ไหนมา
ให้นะ
แล้วไปซื้อที่ไหนมา
ไม่ได้ให้มาสองปีแล้ว สัญญาว่าจะทำตัวให้ดีๆนะคะ ให้น่ารักน่ารักนะ ขอบคุณที่อยู่กันมาทั้งสุขทั้งทุกข์นะจริงๆอืมชอบไหม
ได้ดอกไม้ด้วยอ่ะ
อยากรู้ว่าซื้อตอนไหนเดี๋ยวไปดูฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ สิบสี่ กุมภานะครับ เป็นวันแห่งความรัก วันนี้ก็แอบออกมาข้างนอกนะฮะ ตอนนี้บุ๊กกับบีบีนะครับ ก็หลับอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตั้งใจจะมาซื้อดอกไม้ให้แม่บุ๊กนะฮะ เพราะว่าคบกันมา เจ็ด ปี ทุกๆเทศกาลเนี่ยผมเนี่ยก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้เขานะตั้งแต่เรามีลูกกันเนี่ยก็ไม่เคยได้เซอร์ไพรส์เขาอีกเลยเพราะต่างคนต่างเหนื่อยถามว่าเขามีน้อยใจไหมเขาไม่พูดนะแม่บุ๊กไม่พูดนะแต่ก็ลึกๆก็น่าจะมีแหละ <laughs> แต่เขาก็เข้าใจเรานะฮะว่าเราก็ต่างคนต่างเหนื่อยทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกเลยไม่มีเวลาที่จะเซอร์ไพรส์อะไรให้กันและกันเลยนะฮะแต่วันนี้ตั้งใจเลยว่าจะให้เขาหลับก่อนนะฮะแล้วก็เราจะแอบออกมานะครับดูสภาพเราสิเนี่ยหัวฟูเชียร์ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากคลองตลาดนะครับอ่าเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อดอกไม้ให้เขานะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ทุกคนที่อยากได้ข้อนี้เลยแปลกดีสีชมพูได้มาแล้วทุกคนเนี่ยเป็นกุหลาบสีชมพูนะห้าดอกนะครับตั้งแต่คบกันมานะก็ยังไม่เคยซื้อกุหลาบสีชมพูให้เขาเลยนะ เห็นแล้วมันสวยอ่ะชอบอ่ะดูดิ
ชอบไหม
ชอบ
นี่เป็นดอกไม้ในรอบสองปีเลยนะเนี่ย
เอาคุณค่ะ
ค่ะหอมหน่อย มา อย่าเพิ่งเลี่ยนนะครับทุกคนยังไม่ได้กินเลยนะ นี่ครับทุกคนกุ้งค็อกเทลของเราฮะเรียงแบบนี้เลยคีบมาเลยค่ะที่รักทีละตัวทีละตัวค่ะหรือสองตัวก็ได้นะแล้วแต่
สองตัวค่ะเป็นรูปหัวใจค่ะ
จัดไปค่ะ หลังจากนั้นก็
ชีสค่ะใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ
เอาชีสใส่เข้าไป จัดไปค่ะแล้วก็
แล้วก็กินได้เลยค่ะ
ยางยางอย่าพึ่งแหมมีความสุขนะเราอ่ะใส่ลงไปเลยค่ะนี่ทุกคน กุ้งค็อกเทลจุ่มชีสยืด
อุ้ยป๊าป๊ายืดมากเลยอ่ะ
ประดึงให้โอ้โหยืดเป็นสะพานพระรามแปดเลยทุกคนนี่ฮะแล้วจุ่มลงไปในนี้ครับน้ำจิ้มงานะครับแม่บุ๊กทำเองหมดเลยทั้งพรสื่อทั้งงานะเนี่ย นี่ฮะ อือหือดีมากเลยอะมะ นี่ฮะซุปดำฮะทุกคน หืมซุปดำดีมาระหว่างรอครับนี่ฮะทำกุ้งค็อกเทลครับกุ้งมานี่เลย
เอาหมูห่อชีสไหมคะมาทำให้
ได้หมดค่ะมาทำอะไรมาทำเลยค่ะตอนนี้สองตัวก่อนนี่มีทั้งหมูทั้งกุ้งแล้วก็ทั้งชีสครับจุ่มลงไปค่ะ หืมอยู่บ้านก็ทำกินเองกันได้นะฮะอะไรกันครับเนี่ยวันวาเลนไทน์ไม่ต้องไปต่อคิวแย่งร้านอาหารครับเพียงแค่มีเมียแบบนี้ฮะ <laughs> ทำได้ทุกอย่างจริงๆโอ้โห พร้อมยังคะที่รัก
ได้แล้วค่ะ
โอ้มา ดูเลยฮะ นี่ฮะ ไปสิทุกคนรออะไรฮะวันนี้ก็จะแบบระยงระยางนิดนึงฮะเหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะนี่ทุกคนแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำจิ้มนี้ฮะ ว้าวไปฮะ
อืม
หมูอร่อยมากใช้หมูอะไรคะ
หมูสไลด์คุโรบุตะค่ะ
หมูหอมอย่างกับเนื้อ
จริงเหรอ
เหมือนเนื้อเลยหม่ามะรสชาติแบบกลิ่นหมูเหมือนเนื้อ อืมสุกแล้ววันนี้อยู่ข้างล่างทุกคนดูดิ
ว้าว
หมูสไลด์หมูดำใช่ไหมคะ
หมูดำคุโรบุตะสไลด์ค่ะ
จัดไปค่ะแล้วนี่แหละครับสิ่งที่ผมรอคอยวันนี้นี่
อืม
นี่ทุกคนของเราฮะ
อร่อยอ่ะป๊าป๊า
อือหือ
เป็นไงคะ
โคตรดีเลยอ่ะ อือหือ อือหือ
อืม
นี่จุ่มเลยค่ะคือดีมากเลยเมนูเนี้ยน้ำดำอ่ะอยากจะบอกยี่ห้อเลยนะน้ำดำอร่อยมากแล้วก็เนื้อหมูนะ
ใครอยากรู้
อ่ะ
ไดเรกมานะคะ
ไดเรกอีกแล้วไดเรกที่ ไอ จี นะฮะเดี๋ยวแม่บุ๊กบอกนะฮะว่าน้ำดำอะไร ว้าวไปสิคะนี่กุ้งค็อกเทลชีส หืม ว้าวเอาชีสไปใส่ไข่อีกโอ้โหบ้านเรา
ไข่หมกชีสค่ะ
ชีสอีกแล้วไข่หมกชีสเดี๋ยวสักพักก็จะทลายลงไปเดี๋ยวค่อยดูนะ เอาแล้วล่ะทุกคน ดูฮะ จุ่มขึ้นมาแล้วก็งับเข้าไป หืม ดีมากเลยอะมา เมนูนี้
อุ้ยกระเด็นมา
ป้าชอบน้ำซุปมันมากมากเลยรู้ป่ะ น้ำซุปมันคือแบบที่สุดเลยอะ โอเค
น้ำซุปอร่อยจริง
น้ำซุปอร่อยมากนี่ทุกคน
วันนี้หม่าม้าจะไปกินกับข้าวเช้าค่ะ
เอาเก็บไว้นะไม่หมดเราเก็บไว้กินได้นะทุกคน หืมกุ้งจุ่มเลยครับ หืมกุ้งมันเด้งแบบดึกดึกดึกเลยอะเอาชีสลงมา นี่คนฮะใส่ไปเลยฮะในกระบุงป้าทำให้นะอันนี้เพราะป้าจะกินหมูภูเขาไฟทุกคน
ชีสมันหอมมากเลยยี่ห้อเนี้ย
ใช่บอกเพื่อนๆเลยว่ายี่ห้ออะไรครับเดี๋ยวมีคนถามนะฮะเป็นแบ่งขายเนาะของแมคโครอ่ะ
เป็นชีสสดอะค่ะ
เขาแบบสไลด์สดๆเลยเนาะ ว้าว จุ่มสิคะรออะไรฮะ นี่ทุกคนไข่ชีสเยิ้มๆจุ่มฮะ หืม ทุกคนคำนี้นะชัวร์มากทุกคนลองไปทำตามดูฮะไม่ต้องเป็นภูเขาไฟก็ได้ใส่มันลงไปเอาน้ำดำอย่างเดียวแต่น้ำจิ้มลืมทำให้ดูเสียดาย
ไว้คราวหน้านะคะ
คราวหน้าค่ะไปฮะ อือหือ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แบตหมดแล้วครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบินลาไปก่อนสวัสดีครับผม